และนี่ก็คืออีกหนึ่งชุดแต่งค่ะที่เรียกได้ว่าหล่อมากๆเลยค่ะนี่เลยสำหรับคันนี้ค่ะนั่นก็คือเจ้าตัว Everest Wildtrak นั่นเองค่ะที่เห็นว่าหล่อแบบนี้นะรถคันนี้ค่ะทำการ wrap ทั้งคันนะเป็นสีเทาด้านค่ะนี่ feel ก็คือจะสวยๆเลยแล้วก็ดู luxury มากๆค่ะการ wrap นะอยากให้พี่ๆดูใกล้ๆว่ามันเนียนมากเหมือนการทำสีมาเลยค่ะแบบนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญค่ะการ wrap ของเรานะคะก็เรียกได้ว่าช่วยถนอมสีตัวรถด้วยละกันเราจะ wrap นะเราจะอยู่อย่างนี้ได้อีก สามสี่ ปีเลยนะคะเวลาแกะลอกออกมานะสีรถก็ยังคงใหม่เหมือนซื้อใหม่ออกจากศูนย์เลยค่ะมาดูชุดแต่งกันบ้างดีกว่าค่ะว่าเพิ่งใส่อะไรให้บ้างค่ะสำหรับด้านหน้าของ Wildtrak นะคะก็จะมีอักษรเขียนว่า Wildtrak เรียบร้อยอยู่แล้วเนาะคันนี้ค่ะทำการใส่กระจังด้านหน้าของ Victor เข้าไปค่ะนี่เป็นซี่ๆแบบนี้เนาะซึ่งลูกค้าเลือกเฉดให้มีสติกเกอร์สีแดงสีน้ำเงินสีฟ้าแบบนี้นะเรียกได้ว่าสีแบบคุมโทนเข้ากันสวยงามมากเลยค่ะแต่ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะนี่มามัสแตงค่ะซึ่งเป็นโครเมียมตัวใหญ่นะอันนี้เรียกว่าไซส์ใหญ่ที่สุดเลยนะใหญ่กว่าฝ่ามือพึ่งแบบนี้เลยนะคะเป็นสีโครเมียมนะตัวมามาแตงก็มี ความหมายอย่างดีเนาะพุ่งไปข้างหน้าด้วยค่ะนี่แล้วก็มาด้วยไฟ mini light ถึงสามจุดค่ะ เลือกเป็นสีขาวด้วยค่ะแล้วก็ในตัวในส่วนของกระจังนะคะก็เลือกเป็นดวงตาที่เป็นสีฟ้าด้วยเพื่อให้มันตัดกันนะคะให้มีทั้งสีขาวสีฟ้าสีน้ำเงินอยู่ในอันเดียวกันค่ะข้อไฟหน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะและไฟหน้าของชุดนี้นะก็จะเป็นไฟ bi-matrix แอล อี ดี ค่ะเป็นลำแสงอัจฉริยะเรียบร้อยแล้วเพราะว่าตัวนี้คือตัวท็อปค่ะมาดูที่ด้านล่างกันบ้างค่ะ ในส่วนของชุดแต่งค่ะใส่เป็นชุดแต่งของ Victor นะพี่นี่ เป็นสีดำนะตัดด้วยสีที่เรา wrap มานะคะเนียนมากๆเลยเซ็นเซอร์ต่างๆมีอย่างครบถ้วนค่ะกล่องเรดาร์นะคะกล่องเซ็นเซอร์รวมถึงกล้อง เอ แดส นะคะที่อยู่ตรงหูกลางกระจกด้วยค่ะ ไล่มาดูที่ด้านข้างกันบ้างค่ะคิ้วล้อก็จะแบบเป็น clean ๆเนาะทำเป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะ นี่ล้อยางตรงนี้ก็จะเป็นก้านวายนะคะนี่เป็นก้านวายสีดำเงาเลยรัดด้วยยางโตโยต้าโอเพคันที่ค่ะเป็นยาง อาร์ ที นะยาง อาร์ ที คืออะไรเป็นยางที่มีบั้งขนาดใหญ่ไว้สำหรับลุยโดยเฉพาะเลยค่ะนี่ ประมาณนี้ลูกค้าก็ส่วนใหญ่นะคะก็จะมีเลือกทั้ง เอ ที และ อาร์ ที ด้วยกันค่ะ ไล่มาดูที่ด้านข้างกันบ้างค่ะสำหรับด้านข้างเนาะเราก็ wrap มาถึงหูกระจกแบบนี้เลยเนาะ ไล่มาเลยถึงมือจับค่ะแล้วก็ใส่เบ้ามือจับไปให้เป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะ นี่ราวหลังคาของตัว Wildtrak นะคะก็จะเป็นราวหลังคาที่เรียกได้ว่าเป็นราวหลังคาแบบทรงยกเนาะสามารถหนีบแหลกวางของอะไรได้จริงค่ะ ไล่มาดูที่ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ใส่เต็มเลยในส่วนของด้านหลังนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าท้ายขยเยนเนาะรวมถึงค่าท้ายที่มีไฟแบบนี้ด้วยค่ะ อันนี้จะเป็น สอง ชิ้นนะ อันนี้ หนึ่ง ชิ้นนะคะ แล้วก็ด้านล่างอีก หนึ่ง ชิ้นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะติดเป็นเส้นแดงตลอดเวลาเลยเนาะแล้วส่วนเอเวอเรสต์ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีขาวที่เป็นเวลาถอยนะแล้วก็เป็นสีแดงเวลาที่รถเบรกค่ะ ก็สวยงามแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆเลยค่ะ ไล่มาดูที่ชุดด้านล่างกันบ้างค่ะ กันชนด้านล่างใส่เป็นของวิกเตอร์ค่ะนี่เห็นไหมเรา wrap สียังไงกันชนด้านล่างก็เป็นสีเดียวกันเลยตัดกับสีดำเงาแบบนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเนียนมากๆเลย แล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นท่อ Infinity ที่เป็นโครเมียมด้วยค่ะ ในรถคันนี้ค่ะก็จะมีทั้งสีรถนะคะที่เป็นสีเทา matte เนาะรวมถึงสีดำเงา แล้วก็สีโครเมียมยังคงไว้อยู่เพิ่มความหรูหราค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถแบบนี้นะคะ ก็ทักมาหาพึ่งได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก สาม สอง เก้า สอง เก้า น้ำพึ่งอยู่ที่ฟอร์ดพระนครกษาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะสำหรับวันนี้พึ่งไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ